อะไร
มันยำสเวตยำเปื่อยนะเตะเลย
ออกแปดตัวเดียว 8 1เหมือนข้างบนเลยทำไมมันเลขมันเหมือนกันนะ
หน่อย
เป็นหนึ่งเด้งเพราะถ้าได้ทูบมัน
โอ้ยชื่อฐาน
เก้าดอกมันเหลือหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เออ
เขาผัดไข่
ทำไมมัน สว่างจ้าแต่
ก็นี่มันค่อยจะนี่ดังๆหน่อยมันแช่นี่
นี่มาเลย มวยมันเช่นะเนาะ
มันแช่นะเนาะแช่เตะ ปรไป
คือมันใช้ก็จะไม่จุดต่อ
เออนี่
นั่นแหละ
ก็ปล่อยอย่างนั้นเลย
นี่ก็ไม่ไหม้ครับนี่8 ดอกใช่ไหม
8 ดอก 9
9 เหลือ
เก้าเก้าหรือหนึ่ง
ดอก9 ดอก
9เหลือหนึ่ง
จ้ะ
ไม่ไหม้ นี่อัศจรรย์มากครับ
ขนาดทางที่ อ้อยในอ้อยเสมอเนี่ยลัง
อัศจรรย์มากอันนี้เลขก็8มาแล้ว เลขหนึ่งตามมา หรือจะมองเป็นเลขอื่นครับเป็นเลขสี่เลขอะไรก็ แล้วแต่จะมองเห็นครับ
เดี๋ยวช่วยโม่มาเคยเลย